อ่ะกูทำใจรอก่อนแล้วกันเนาะ เธอขาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ยาวๆไป
ได้ญาติพี่น้องเข้ามาคนนึงเขาไม่ยอมบอกว่ามักกะเหว่าอยู่ที่ไหน จะแบบปลุกเข้ามาถามไหมผมเอาญาติพี่น้องเข้ามาถามอ่ะ
ร้อยเลยกูเว้ย เสร็จเล่นตึงเลยตึงยังไงอ่ะโดนอ่ะโอ้ยเฮียรักกูก็มีอาวุธคนเดียวลูกไม่มีใครมีสักคนเลยเมื่อกี้
นี่อยู่สภาแล้วครับ
ได้ยินเสียงสิริไหมเกาะเบาะไม่ได้ยิน ไอ้เฮียแล้วคือผมจะ
ผมรอพี่สิริหน้าสภานะ
นั่นไงเรียบร้อยเลย
ครับ
ไอ้เฮียมันหนักใจตรงนี้ว่าแบบ มึงรู้ได้ไงว่าเป็นกูวะ ไอ้สัสเอ้ย เราจะว่า snipe ก็ไม่ได้เราไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะครับเขาก็ stream ใช่ป่ะเขาก็ stream เขาจะ snipe ได้ไงถูกไหมนะครับ อันนี้เราพูดกันแบบตามหลักนะ เรื่องตัด snipe เรื่อง snipe ตัดเลย นะครับ เขาก็ stream เหมือนกัน นะศิลาด้วยไอ้เหี้ย โอ้ตายแล้วกูโดนหนักแน่กูดราม่าหนักแน่ผมบอกแค่นั้นแหละ
ไม่ครับ
ผมดราม่าหนักแน่ผมบอกแค่นั้นนะ
เฮ้ยเอาเข้าไปเลยไอ้ตุ้ยไปเบิกเงินมาให้จาขอบหน่อยเอามันเข้ามาเอามันเข้ามาเอามัน
นะครับ
โอ้โหโว้ย
เข้ามา
โอ้โหใครเนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ ก็บอกว่าผมถามว่าใช่แบบมักกะเหว่าไหมเขาบอกไม่รู้ไม่รู้แล้วเขาก็ควักปากฉลามมาผมก็เลยแบบเอามา
เพื่อนเขาคืออะไร
ลองชุบมาคุยก่อนครับ
จบเลยกูโอ้ถ้าถึงนาศิลาก็ไม่ต้องพูดละนะครับใหญ่โตโมโหลาน
ชื่ออะไร ขโมยรถใช่ไหม
โทรไปไม่รับเนี่ยตอนเนี้ย นะ
อ๋อกูว่าพี่โช
มันชื่ออะไร
มีทำไมพี่โชถึงมาวะ
จะโทรไปไม่รับอะไรมันตายอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ เอาเข้ามาดิไอเอาศพเข้ามา
อ้าว
นี่ใช่เขาเหรอ
เอาตัวมา
นี่เขาเหรอ
ใช่เนี่ยมักกะเหว่าเราซื้อ
เมื่อก่อนเราซื้อ
ถูกตัวเหรอ
มึงปลอมตัวเหรอไอ้น้อง
พี่โชนี่รู้จักกูจริงหรือวะไอ้เหี้ยละ
เบิกมา 200,000
ยัดแม่ไม่รู้นักจังวะ เหี้ยคุณก็บอกกำลังจะไปสอนออยู่แล้วอะ
ไปเบิกมา200,000เลยเร็วๆ
ผมกำลังจะไปสอนออยู่แล้วอะแม่ง
อยู่สภาพี่ ไอ้บักโก้
แม่งพี่หัวกูร้อนเลยไปแทงลูกกู
ถูกอ้าวทำไมผมไม่ยอม
แต่แบบพรุ่งนี้วันเกิดผมไงแบบให้ผมสักแสนนึง
ขอบคุณพี่โทนี่นะครับ
กะอิ่มเลยนะแสนนึงอะ
ครับผม
สุดยอดมากงานไวดี
มอบงานให้ผม
ข้ารู้ว่าเองอ่ะใจดีพี่ขอแสนหนึ่งไม่เป็นไรเองเก็บไว้ก่อน
ขอบคุณนะ
พี่โชกุนได้
ไม่มีตังค์สักบาท
พี่โชกุนได้
เฮ้ยไปเบิกกล่องซ่อมมา แจกคนละ 2แจกคนละ3กล่อง
กล่องเหรอ
นะครับนะ
เหมือนเดิมใช่ปะ
เดี๋ยว เราเอา
ได้พี่โชได้
ที่ทะเล ไปทิ้งทะเลแล้วเดี๋ยวตามเพื่อนแม่งต่อด้วย
ครับนะ
แปลงร่าง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วยอดมนุษย์
พี่ขอ
โอ้โหพี่โชว์แม่งเป็นหนึ่งในนั้นว่ะเหี้ยคนที่กูไว้ใจอ่ะ
ไม่เล่นนะ ไปเจรจาก่อนนะ
ไอ้วุฒิไป
พี่ขอสิงโต
ไอ้เหี้ยคนที่กูไว้ใจเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งขนาดไว้ใจนะเว้ยไอ้เหี้ย
ครับผม ครับ
พอเลยพี่โชว์กับกู
ไปหมดเนี่ยเดี๋ยวตามเพื่อนมันต่อเลย
พี่โชว์กับกูคือพอเลยจริง
แทงมากี่นาทีแล้วแทงมากี่นาทีแล้ว
ไม่ได้ปล้นละกูกับไอ้กะ
เลือกที่ดิเร็ว
นะ
โอ้โห
นี่
โชว์รถด้วยเย้ย รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
บ้าหรือเปล่าวะ
แต่ทำไมเธอไปกับเขา
ต้องอ่ะเดี๋ยวผ่านสอนอเลยอยากรู้ว่าตำรวจจะตามไหม
บอกโอ้โห โอ้ย คือเมื่อกี้ ผมเลือกได้สองใจเว้ยระหว่างผมจะไปสอนอเลยกับ
ลูก
ผมจะไปสอนอเลยกับผมจะ คือผมด้วยความที่เราเป็นแบบ
หมอไปช่วยมันหน่อย
ครอบครัวเดียวกันน่ะเข้าใจป่ะโมแต่สืบไอ้เหี้ยสืบโอ้โหหลักฐานมีหมดไอ้เหี้ยไอ้วงแว่นแว่น นะครับแล้วกูจะไปสืบยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้จะสืบต่อได้ไหมเนี่ยคนดู เพลงคนนั้นกูก็เปิด นะครับ กูทำใจรอก่อนแล้วกันเนาะ เขาจะสวยฉันจึงได้มอง
กลับไปอยู่โรงพยาบาลโลมาแล้วกัน
การเข็มขัดให้แน่นได้เวลาต้องโลดต้องแล่น กุชชี่เบลที่ได้จะไว้มันไม่ง่ายกูไม่อยากจะเชื่อกูทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ที่มีความเค็มสูงกว่าโดยรอบ 3-8 เท่า และด้วยความเข้มข้นของเกลือที่สูงกว่าโดยรอบ มันจึงแยกตัวออกจากน้ำทะเล
มึงยังมาคุยอยู่เนาะไอ้ควายกูจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย มึงยังมาแบบกดเคสโทรศัพท์ได้ป่าวะ เจอกู แล้วจะไปเกี่ยวกับแก๊งได้ โอ้หมอกูหมอใหม่ดูทรงแล้วต้องความแล้วเนี่ย
นี่ไงลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้ว
ใช่หรอ
เหี้ย26 นาทีคนดูกับ
ไม่น่าไม่คุ้นวะ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนี่
ยังฉุนอะไทจี
ทำไมพี่ผมโดนวะ
กูยังฉุนเลยไทจีแล้วมีโกะเป็นไงบ้าง
ไม่อยู่แค่วันเนี้ย ไม่รู้ว่า
ลูกกูเป็นไงบ้างเนี่ย ถือว่าพักหลัง
นอนครับนอน
โอ้ เป็นไงหนูอยู่ไหนลูก
อยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
หนูดีแล้วหนูพยายามหนูไปเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยหนูอย่าไปคุยกับใครนะโอเคไหมตอนนี้หนูต้องรักษาตัวเองนะ เห็นป่ะ
ไหนป้าอยู่ไหน
ป้าอยู่ในโรงพยาบาลป้านอนเตียงอยู่ป้านอน
หนูถามป้าหน่อย
เคส
นี่ไงสลัด
เคสที่จะ
ถามว่า
ป้าคุยกับใครบ้างตั้งแต่ป้าปลอมตัวมา
โอ้ย
ไม่มีเลยมีแต่โชกุนคนเดียว โชกุนดูไว้อะ
ฮัลโหล
แค่โชกุนคนเดียว
มัก
ว่าไงครับว่าไง
ผมได้รถคนร้ายมาอยู่ที่สน.
หมอคืออะไรครับ
มันขึ้น10%
เอาคือเราแจ้งตำรวจไปแล้วเหรอ
ผมแจ้งไปแล้วอะ
10%
ผมนึกว่าโดนอุ้มไง
เอาแล้วสลันไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นผมออกมาทันผมขับรถอันนั้นออกมาคนที่มาแทงอ่ะ
เอาสรุปคือมีแค่ผมคนเดียวที่โดน
ใช่มีกดสลบด้วย
หนูโดน
มีกดสลบแล้ว ไม่
มีกดสลบแล้วอยู่กับที่ไม่ได้อุ้มไปไหน
อ๋อ
คือแล้วผมขับ GTB ของมันอะออกมา ตอนนี้รถอยู่ที่สน.รถมันอะ
ผมกำลังจีเหล็กแล้วหมอเทคก็โทรมาหาผมว่าเกิดเรื่อง
แล้วคืนนี้คืออะไรคือคุณตำรวจเหรอโอ้โหตำรวจด้วย
มาถามว่ามันเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าเรา เกิดเราก่อเหตุหรือว่าเราโดนกระทำ
เรื่องมันเป็นยังไงอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมใครอธิบายให้ผมฟังได้บ้างทำไมถึงตำรวจถึงมาเนี่ย
อ่ะเอาอย่างนี้ อาสลันเอารถตำรวจเอารถคนร้ายไปให้ไง
ใช่ไปให้ตำรวจ
กดเลยมา
รถที่รถให้รถคือรถอะไร
GTB
เขาเอารถเราไป2 คันไง
เขาเอาฟังฟูเรีย
ใช่ใช่
แต่มันไปทั้งคู่เลย แต่เขาทิ้งรถที่เขาเอามา ทิ้งไว้นั่น
ว่ารู้ได้ไงว่าเป็นรถเขาอะ
ไม่รอบผมก็เห็นเขาขับลงมาจากรถนั้นไงแล้วผม ก็เลยแบบวิ่งไปขึ้นรถนั้นแล้วผมก็ขับออกมา
แล้วคือยังไงคือเราไปแจ้งความใช่ไหม
ใช่ผมแจ้งแล้ว
เราไปแจ้งความว่าไง
ว่าพี่ชายผมหายตัวไป
เรียบร้อยมาหมดวงเลยเฮียเรียบร้อยหมดทีม
เราเป็นแก๊งหรือเปล่าเรามีแก๊งหรือยังคะ
โอ้โหมาเต็มเลย
เราไม่มีแก๊ง
จ้าขอบนะมึง
แล้วทำไมถึงโดน
แน่เฮีย
คนที่เป็นแก๊งในสภามาทำร้ายได้ไง
ชิบแม่ มาเป็นทีมงานเลยกูว่ากูตายกูไงกูก็ตายกูดูทรงละ ไงกูก็ตายกูบอกกันนั่นแหละวันนี้กูไม่เหลืออะไรแล้ว
จี้
ผมวิวาทมาครับตำรวจ
ครับ อ่ะ อันนี้คือเรา
เต็ม
วิวาท
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวจะรบกวนคุณพื้นที่คุณหมอไปสอนอไหมคะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเจอกันสอนอ
เหี้ยเต็มโรงพยาบาลมาดูญาติอ่ะ
อาควา
มีคนมาเยี่ยมหาเพียบเลย
คดีใหญ่ที่สอนอครับ
บ้านจะบอกเป็นไงบ้าง
ดีใจมีคนมาเยี่ยมหาดีใจดีใจ
คนมาญาติเยอะจริงๆเลย
ญาติเยอะญาติเยอะภูมิใจภูมิใจ
โคตรเยอะเยอะจริง
บ้านจะบอกเต็มเลย
เต็มโรงพยาบาลเลยรอยเท้าเต็มพื้นเลยเนี่ย โอเคเจอกันสอนอคุณตำรวจล็อกผมไปหน่อยล็อกผมไปหน่อยล็อกผมไปหน่อยครับล็อกผมไปเลย ล็อกไปเลยล็อกไปเลยผมไม่อยากเป็นเอง
ใช้
ครับผมใช้ภัยคุกคามอะไรก็ได้ครับผมยอม
ไม่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยไหมเดี๋ยวหมอจะแยกห้องให้
แล้วผมไปยังไงอะ
ตำรวจจะแยกห้องให้
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนี่เลยครับเพราะว่าทางญาติของญาติโยมผมก็มากันอยู่ครับ
เดี๋ยวญาติขับรถไปเลยนะเดี๋ยวมันก็บอกเดี๋ยว
เฮ้ยขับดีๆนะบอกเขาขับดีๆให้จี ระวังด้วย
จี้ปะ
มาเต็มโรงพยาบาลบอกไปแค่นั้นนาศิลามาด้วยบอกไปอย่างนี้
นะ
โอเคผมมาหนึ่งผมก่อนเข้าน้ำมัน
ครับ ครับ
อย่าพึ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดีทาราลัดทัดทัดตี 3ไล่เฮียไม่ได้หลับแล้วพรุ่งนี้มีเรียนหนังสือ8 โมงเช้าอีกกู โอ้ยไม่ได้กิน <laughs> ต่ำก็ต่ำว่ะ โอ้ จับโจรไหวไหมจับโจรไหวไหมนี่
โอ้ ถ้าโจรไม่ไหวจะเป็นผู้บังคับการเหรอ
เย้ โอ้โห ทำ
เจอกับ เจอแต่เนี่ย
เต็มหน้าสอนอกูตาย
เออ
ยังไงกูก็ตายกูดูทรงแล้ว
จี้อะว่า
ไม่คือเราไปทำ
เราไปทำอะไรมามันก็ว่าเราไปปล้นใครมาอีกหรือเปล่าแล้วโดนเขามาโดนแจ็ค
ไอ้เหี้ยดูดีดูเต็มสอนอเลย
แล้วน้ามาด้วย
จะมามอบตัวกับตำรวจนะแต่เขาก็กลัวว่าแบบตำรวจแบบจะเกิดการกลั่นแกล้งหรือเปล่าพี่ก็เลยบอกเขาไปว่า
มันก็บอกไม่ได้มาแจ้งความนี่
ไม่คืออย่างนี้คือเขามามอบตัวเอง
ใช่ครับผมบริสุทธิ์ใจมาเลยดีกว่าครับ
คุณตำรวจครับเนี่ยเดี๋ยวขอคุยกับคุณตำรวจส่วนตัวก่อนนะเดี๋ยวให้ผู้เสีย ให้คนอื่นออกไปก่อนแล้วกันนะครับผม
โอเคครับ
กางเกงพร้อมเข้าคุก
ไม่ใช่หมายถึงคนที่อยู่ข้างใน เราจะไปไหนอ่ะคุยกันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเอามักกะบอกออกก่อนใช่ไหม
เอาไปอีกโซนหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
เอาไปห้องข้างในก่อนก็ได้
ตำรวจ
ไปทำอะไรมา
ปาร์ตี้
ผมไป ทำอะไรสนุกสนุกเล่นนิดนึงน่ะ กินขนม กินขนมกับสิริมา
กินขนมกับสิริมาเอ้ยทำไมตัววาร์ปแป๊บแป๊บ
พาสิริไปกินขนมไปกินน้ำมา
ห้องไหนดีห้องไหนดี
โอ้โหมันมีให้เลือกด้วยเหรอ
นี่
โอ้โหดูเป็นงานเนาะ มี security ด้วย
ครับคุณกำลังสนทนากับผู้บังคับการอยู่นะไม่รู้
ดูเป็นงานเป็นการนะครับผม
ผู้กอง แอกอาร์สมาร์ทด็อก
อยากโดนจับ
ทำไมเราเจอกันเราเจอกันในเรื่องที่ปวดหัวปวดหัวตลอด
เอางี้ผู้กองกับผู้ว่าเดี๋ยวดูแผนการที่ผมสั่งนะคือตรงเนี้ยนะครับคือสังเกตการเนี่ยนะครับผมจากทั้งแมปเนี่ยตรงเนี้ยคือผมได้ทำการสั่งการไปแล้วว่าในจุดเนี้ยเราควรดูแลอย่างดีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเที่ยงคืนน่ะเราไปคุมสถานการณ์ให้เรียบร้อยซึ่งตอนเนี้ยถามว่าในจุดเนี้ยที่ผมวงกลมสีแดงไว้นะครับซึ่งถามว่ามันเป็นจุดที่ต้องบอกเลยว่า ต่างประเทศนะครับผมพยายามจะเข้ามายึดกลุ่ม นะเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้พวกเรานะครับช่วยกันสกัดสกั้นไม่ให้
เดี๋ยวขอขัดแป๊บนึงครับผู้บัญชาการ
ครับผมว่าไง
หน้าผมเหมือนนักรบสมัยกรุงศรีอยุธยาเหรอ ให้ไปกันคนบุกรุกอะ
ไม่ใช่คืออันเนี้ยคือทุกคนที่มายืนอยู่ตรงเนี้ยนะสองคนนะฟังผมนะเราได้เป็นจุดที่ว่าเรามาอยู่ในจุดนี้คือเราเป็นนักรบพิเศษ
ครับ
หน่วย Silver and the Litter is the helicopter
เอ้ย
ไม่ต้องถามอีกรอบนะจำไม่ได้ละ
ว่าไปว่าไปครับนาย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมยืนอยู่ในจุดรอบๆนี้แล้วก็รักษาบริเวณรอบๆนี้ให้ถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดนี้แถมยังมีประชาชนอยู่ด้วย และให้อยากให้ระวังตัวที่ว่าระเบิดหรือว่าทุ่นตอร์ปิโดเฮ้ยแอบซุบซิบอะไรกัน
นายครับนาย
ไม่ซุบซิบกันอยู่ว่าจะเอาคดีขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ดีไหมไม่ได้ข่าวสารอะไรเลยสักทีนี่
เอาขัดขวางอะไรในนี่สั่งงานนะเนี่ย
นายนายนายครับนายนาย
โอเค
ว่าไงว่าไงเออ
นายนายนายเป็นใครวะ
เอาลืมผู้ว่าแล้วเหรอผู้ว่าเบาแล้วเนี่ย
ใครวะสั่งก๊อกก๊อกก๊อกเลยนายเป็นใครวะ
อ่ะเร็วเร็วไปนั่ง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 ไปยืนหน้าโต๊ะไปเร็ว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 
อืมอืม
อ่ะไปยืนหน้าโต๊ะก่อนเร็วเอางี้เอางี้อ่ะโอเคยืนยืนดีมากนะจากวันนี้เนี่ยนะทางด้านของกรุงแคลิฟอร์เนียนะครับผมแล้วก็กรุงไนจีเรีย and ไซบีเรียฮัสกี้นะครับจะสังเกตได้ว่าอันนั้นไซบีเรียฮัสกี้คือหมาพันธุ์ของผมเองนะครับผมอ่ะซึ่งถามว่ามันเกี่ยวไหมจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะ
ครับว่าไป
วันนี้นะครับผมในจุดนี้มันเรียกว่าจุดไนจีเรีย and ไซบีเรียฮัสกี้นะครับเป็นจุดตัวนี้โซนแถวโซนใต้นะครับผม
พันนี้มันจะขนยาวๆหน่อยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมันหมาเป็นตาสีฟ้าด้วยอ่ะ ดูมีความสุขให้เราอ่ะต่อไปครับมาดูตัวนี้ครับ แผนนี้นะครับผมจะมีคนปล้นทั้งหมดด้วยกันอยู่3คน เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างว่าไอคนเนี้ยนะคนแรกเนี่ยนะผมที่ลูกใหญ่ๆเนี่ยนะชื่อโรเบิร์ตเดวิสันนะเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นคนดีไหมไม่ดีแน่นอนแป๊บนึงนะ
ครับนาย
สายเข้าสายเข้านะ
นายสวยแล้วนายสวยแน่นอนจังหวะนี้
ฮัลโหลครับซิริว่าไง
ฉันจะมาเจรจา
ครับ
ไหวไหม
เจรจาตอนนี้เลยเหรอ
ใช่สิฉันยื่นข้อเสนอน่ะ
โอ้
ไม่ต้องคุยกับตำรวจเจ๊
ได้ครับ
พ่อสิริแทนนะศิลาน่ะ
ข้อเจรจามันพอเป็นแบบทางไหนได้บ้างอะซิริ
นายคิดว่าจะ
เราไม่มีตังค์นะ
ทางไหนล่ะในทำคนในสภานะในแทงฉันน่ะ
โอ้โหแล้วเราต้องหาตังค์มาให้เธอประมาณเท่าไหร่เธอเราบอกเราได้ไหมอะซิริ
นี่เห็นเป็นเพื่อนกันนะถึงจะเจรจา เพราะว่าเรื่องนี้ถ้าฉันไม่เจรจากับนายก่อนน่ะ ถ้าเรื่องนี้ถึงหูพี่เฉินนายจะเจอหนักมากกว่านี้นะ